อ๋อโคดี้เหรอ
คิงอะครับ
ใช่ใช่
คิงรวยไหมอะ
ใช่ยังไม่คุย
ไปแล้ว
โอ้
เฮ้ยโคดี้นายคือโคดี้ใช่ไหม
ผมโคดี้ครับ
โคดี้นายเป็นนักบินนี่
ใช่ครับผมเป็นนักบินอันนี้ใครครับเนี่ย
เสี่ยวเยินเอง
อ้าวเสี่ยวเหยินไม่เจอกันนานนะครับ
พูดพูดชัดๆนะคะสีอาวเยิน
ไม่เจอกันนานนะครับเสี่ยวเหยิน
พูดสีอาวเยิน
สีอาวเหยิน
ใช่ใช่แม่นแล้ว
โอ้หวัดดีซีเอาเยิน
ไอจาลังกา
เยิน
แล้วพี่หัวแดงกันเคยลาอะไรเปล่าวะน่ะ
นั่นคือไอรอนนะ
ไอรอนสวัสดีครับผม
สวัสดีฉันวูฟนะฉันวูฟอยู่ไอรอน
ปาติโท
คือโคดี้สมาชิกใหม่ของเรา
ผมโคดี้นะครับผมเป็นนักบิน
โอ้เมืองเรามีนักบินเพิ่มแล้วสินะว่าแต่โคโคดี้กินไก่ก็ติดต่อซีเอาเย็นได้เลยนะ
โอเคได้ครับได้ครับได้เลยครับ
ทำอะไรกันครับ
ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ท่านทำร้ายกันเองเหรอครับ
สวัสดีครับคุณปีแอร์
สวัสดีครับท่านเอ่อท่านมีนามว่าอะไรนะปีแอร์ลืม
ผมโคดี้ครับผมโคดี้คูเปอร์ครับ
โคดี้คูเปอร์เขาไม่ต่อยกันแล้วเหรอครับเมื่อกี้ทำร้ายร่างกายกันนะครับท่านโคดี้
ผมต้าเกียร์อยู่นี่ครับ
อ๋อปะแป้งให้กันเหรอครับถ้าอย่างนั้น
ใช่ปะแป้งให้กันเฉย
โอ้รับทราบครับ
ๆแดดมันร้อน
ครับใช่คนไม่ใช่หุ่นยนต์ครับอะไรกันครับ
กินซะไม่กินจะหิวโซ
นี่ก็จะเป็นเอ่อ map ของเรานะครับก็คือมันเป็นประเทศของเราแหละก็คือเกมนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์เนี้ยคนก็จะ roleplay กันนะครับดูบรรยากาศดิคือมันไม่เหมือน SCUM เซิร์ฟอื่นอ่ะที่นี่เขาจะ roleplay กันอย่างเดียวเลย
จริงนี่ไงโคดี้
ตารืนน้ำตารืน
สวัสดีครับลูกพี่โอ้โห
จากเวทร็อกตอนตาย
เอาไว้เล่นล็อกตอนตายอีกคนหนึ่งนี่
ฉันว่ามีคน
มันพอได้มีเพื่อน
แล้ว
ดีครับผมคิงนะ
พี่แอร์อยาก
นี่ชื่ออะไรอ่ะ
ผมโคดี้คูเปอร์ครับ
อ๋อโคดี้เหรอ
คิงอะครับ
ใช่ใช่
คิงรวยไหมอะ
ใช่ยังไม่คุย
ไปแล้ว
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษครับโอเคเออแต่จริงๆแล้วนามสกุลเดิมผมก็ไม่ใช่คูเปอร์นะครับ
เดี๋ยวว่านามสกุลเดียวครับ
จัง
เก้านี่
คนนี้ไม่รู้ใครครับ
นามสกุลเดียวครับเธอ
เออคนบ้านมาจากเวทร็อกต่างใต้
ลมมันเยอะท่าน
อ๋อมาจากเวท
เขาพูดอะไรกันผมไม่ใช่เข้าใจนี่
พี่แยมมีวุฒิชีวภาพด้วยเหรอเนี่ย
นั่นเลย
ผมไม่เข้าใจอยู่ว่าบัวสวนพูดอะไรกันครับ
เดี๋ยวแล้วโม่เราก็คนบ้านเดียวกันพี่มาจากที่เดียวกันพี่
เอาละวันนี้ฉันอยากมาแค่นี้ก็ไม่เป็นไรก็โอเคแล้วฉันก็แค่จะอยากให้พวกนายทุกคนในนี้คุยกับฉันถึงเรื่องภารกิจก่อนอื่นเลยฉันอยากจะให้พวกนายแนะนำตัวกันหน่อยได้ไหมเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยแนะนำตัวนะดิมิที่กับโคดี้แล้วก็แบ็คเกลลี่ออกมาแนะนำตัวหน่อยดิมิที่มาก่อนเลย
สวัสดีครับ ผมคือดิมิทรี หรือเรียกผมสั้นๆว่า ดี เค ก็ได้ ผมเป็นสมาชิกใหม่ครับ เพิ่งเข้ามาอยู่ได้ไม่นาน
ทีนะจริงๆดิมิทรีนายมาตั้งแต่ยุคที่สองแล้วถูกไหมแต่แค่ว่านายไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
ครับผม
โอเคโอเคเชิญต่อครับดิมิทรี
จะว่า ไม่ค่อยมีเวลามาเพราะว่าเป็นคนที่ว่านอนลึกไปหน่อย
อืม
จะไม่ค่อยได้ทันกับเหตุการณ์อะไรมากนะ
เข้าใจไม่เป็นไรหรอก ไม่มีปัญหาเราเข้าใจกันเสมอ อย่างน้อยดิมิทรีเขาก็อยู่ในวันสุดท้ายของยุคที่สองด้วยนะในการอพยพมาที่นี่ใช่ไหมล่ะ ขอบคุณมากดิมิทรีต่อไปโคดี้คูเปอร์นายก็เพิ่งมาใหม่ที่นี่
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อโคดี้คูเปอร์ครับอดีตผมเคยเป็นนักบินนะครับผมแต่ผมได้ถอนตัวออกมาและช่วงนี้ผมไม่ค่อยมาเพราะว่าผมมีภารกิจรับจ้างเอ่อชื่อเดิมของผมนั้นไม่ใช่โคดี้คูเปอร์ครับแต่เป็นโคดี้จังหลงปุงหนิงครับแต่ผมได้เปลี่ยนมาเป็นโคดี้คูเปอร์ตอนหลังเพราะได้ใช้นามสกุลพ่อครับผมขอบคุณครับ
เหมือนกูมาดูขุนช้างขุนแผนน่ะ
ฝากตัวทุกคนด้วยครับ
ได้เลยแบ็คเกลลี่หน้าใหม่ไฟแรงของเลสวิงเชิญ
ครับผมแบ็คเจลลี่ครับทหารใหม่ครับผม
อืมมีใครเพิ่มเติมเอาละเสี่ยวเยินมีอะไรจะพูดกับทุกคนไหมในฐานะที่เป็นหัวหน้าแล้ว
ทุกคนไม่เป็นไรนะอยู่กับฉันไม่อดอนาคตไม่มีฉันรับประกัน
อย่าฟังแล้วใจชื้นเลยนี่
ฉันชอบนายมากเลยนะโคดี้ฉันอยากให้นายเดินกับไอ้น็อกแล้วก็ปวดเมืองฉันน่ะ
จ้ะ ขอบคุณครับคุณลุดวิก
ได้เลย
กำลังจะตรวจว่าใครป่วย วันนี้ในเมือง
ก็ดี
ไม่ใช่แกลี่
ผมโคดี้ครับ
จะโคดี้หรือเปล่าอ่าโคดี้ลี่ลี่เหมือนกันนะเออก็เหมือนแกลี่มากเลยนะ
เขาเขาคันอ่ะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ใช่ผมคันผมเป็นจังกังครับ
นั่นเกาเหรอ
เออ
โคดี้
ลงมาจากจากรั้วด้วย
โคดี้
ค่ะ
A few moments later.
ห้ามทำพฤห้ามทำอะไรอย่างนั้นนะครับ
โอเคครับผม
ใช่แล้วก็บางทีการจะขึ้นหลังคาเนี่ยเราก็ไม่ควรเพราะว่าเราเป็นมนุษย์เราต้องกลัวที่สูงใช่ไหมครับอ่า
โอเคครับแต่ผมถูกฝึกมาดีครับ
ไม่ไม่นะครับไม่ไม่คุณคุณอย่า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 เถียง รับฟังอย่างเดียว
โอเคครับโอเคครับ
ใช่ครับ
รุดวิกเป็นหวัดหรือเปล่า
เราไม่สามารถที่จะยืมบนเหล็กบนเหล็กหนามได้ถูกต้องไหมครับพอเราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่เอ่อเขาเรียกนะไม่ไม่ใช่แมลงตัวที่จะเกาะ
โอเค
โอเคครับถูกต้องครับ
มันมีเป็นของมีคมนะคะมันมันมีคม
ใช่
คุณไปยืนคุณจะบาดเจ็บได้
เดี๋ยวเยอะหน่อย
ว่าไงรุดวิก
ปักโคดี้ด้วยนะเมื่อกี้เขาขึ้นไปยืมบนลวด
หัวหน้าครับ
นะโดยที่ไม่กลัว
ไม่ได้นะรูดโคดี้ไม่ได้นะ
โอเคครับรับทราบครับหัวหน้า
อันตรายนะรู้ไหม
หนึ่งที
ขอบใจมากเลย
ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับหัวหน้า
ลุง เธอเธอไปถือของแหลมเดี๋ยวเผื่อเธอพลาดไปจิ้มเนื้อเขาทำไงล่ะนะ
แหลมที่ไหนเจ๊ดูดี
ฉันดูถังขยะอยู่
อ๋อไม่แหลมแต่มันก็
นี่
ตีหัว
นี่ถือไม้พวงมาตีผมเหรอครับ
ๆอะไรเมื่อกี้ผมจะสอยมะม่วงเนี่ย
ไม่ใช่มะม่วงกระล่วงได้ใช่ไหมครับ
หมอดูสายตาฉัน
ได้
ใช่ใช่ใช่แต่มันก็ล่วงได้นะ
สักหน่อยไหมวะหน้า
อย่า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 
เอาเลยหัวหน้าฟาดกันเองเลย
เอาเลยเจีย
ผมสะดุดตาสีชมพูมากเลยครับผม
โอ้
ว้าวทำไมทำอาหารน่ากินจังเลย
น่ากินจังนะครับ ไม่ใช่อาหารนะครับ หมายถึงคุณนะครับ
What? อุ้ยจะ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 
คนอะไรครับใส่กระโปรงตีเลนมาแต่ไกลเลยครับ
อ๋อก็ชอบสีชมพูค่ะ
เป็นคนชอบสีสดนะครับ
ค่ะ ชอบชอบสีชมพูเฉยๆค่ะ
ผมก็ชอบสีสดๆเหมือนกันครับ
ค่ะ
เสียวเยอะเดี๋ยวน้องกลับไปด้วย
ไอ้มันเป็นสีชมพู
เอ่อคุณชื่ออะไรอะครับ
แซลมอนเลนค่ะ
ชื่อน่ากินจังเลยนะครับแซลมอนครับแซลมอนผมถามนิดนึงครับ
ค่ะ ว่าไงคะ
แซลมอนเคยหลับตาไหมครับ
เอ่อ ค่ะ ก็ถ้านอนก็ต้องหลับตาค่ะ
แล้วตอนนี้หลับตาได้ไหมครับ
ทำไมคะ
ลองหลับตาดูครับ
ค่ะ
อ่ะตอนนี้หลับหรือยังครับ
หลับแล้วค่ะ
นั่นแหละครับอนาคตของเรา
มืดมิดเลย
มิดเลยค่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละครับผม
มองไม่เห็นเลยค่ะ
นั่นแหละครับผมมืดมิดเลยครับ
มาแนวฉีก
เอ้าแนวอื่นเขาเล่นกันไปหมดแล้วไหม
เอาอีกเอาอีก
เชียร์ผมพักเดียวแต่เองไม่ทำแต่ว่า
แต่แต่ว่าอะไรนะครับ
ก็แต่ว่าเฉยๆครับ
อ๋อคือโอเคครับ
แล้วแซลมอนนี่แปลว่าอะไรครับที่ที่ไม่ใช่ปลา มันแปลว่าอะไรครับ
ปลาส้มอะค่ะ เคยกินไหมคะปลาส้ม
แซลมอนแซลมอนพูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
ได้นิดหน่อยค่ะ
คำว่า L O V E นี่แปลว่าอะไรเหรอครับ
โลวี
คุณนี่คุณฉีกนะครับ
แปลว่า แปลว่าอะไรคะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โลวี่
ไป
ใช่ค่ะโลวี
เองไปโลวี่ตรงนู้นไป
มาซื้อไก่จานไก่ย่างจานละร้อยเร็ว เดี๋ยวแจกเบอร์
เบอร์รองเท้าไม่เอานะครับ
แจกเบอร์จริง ๆ แต่ต้องซื้อทีละยี่สิบจานนะ ซื้อยี่สิบจานจะได้หนึ่งเลข
ตายแล้วครับผม
กูย่างให้กินก็ได้
เอาเป็นว่าถ้า
กินปลอบใจ
เอาเป็นว่าถ้าทางนั้นไม่ได้ทางนี้ไก่จานเท่าไหร่นะ เราทายอินไปเลย
ไม่ตัดไม่ตัด
คุณคุณหลุยคุณหลุยมาหมอโด
อ๋อโอเค
ได้ยินแล้ว